ตกปลาก็ใช่ว่า
อีกคันหนึ่งอีกคันจมอีกคันจมคันจมจมจม ดึงจากคันสูงคันสูง ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วสวิงกันปันปัน เอาดีนะดีนะ
ยี่สิบยี่สิบ
เร็ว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  เอาจมปิมเผื่อจัดเออ เออ นี่ไง
อืม
ไอ้จิ๋วทำงานแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วอืมอืม
เอาไงเอาไงเอาไง
อืมอืม อืม
อืมอืมอืม
อืม เป็นไงเป็นไงเป็นไง เอาปนี้เอง
โถ่กินไปสามรอบกว่าจะได้ตัว
อืม ดูครับ
สวัสดีค่ะพบกับปันปันกันอีกแล้วนะคะช่องป่าเขาเราธรรมชาติค่ะเช้าวันนี้ปันก็มาตกปลาคันไม้ไผ่เช่นเคยนะคะวันนี้ปันก็ลองมาอยู่ จุดเดิมที่เคยอยู่นะคะ วันก่อนที่มาเนี่ยมีทั้งหลุดมีทั้งได้นะคะเดี๋ยววันนี้ก็ มาลองดูว่าตัวที่หลุดเนี่ยมันจะมากินเบ็ดปันอีกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวรอชมกันค่ะ
ต้องมาซ้ำใช่ไหม
ใช่ลองมาซ้ำดูนี่ไส้เดือนขุดมาแล้วก็ใช้เหยื่อก็ใช้เหมือนเดิมนะคะไส้เดือนหาคูแถวบ้านค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนแล้วเริ่มหาง่ายนิดหน่อยแล้วนะคะ
จมจม มาแล้ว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 ครับ มาแล้วมาแล้วอืม
จ้า ได้แล้วตัวแรกได้แล้วนะคะ นี่ ตกปลาก็ใช่ว่า
อีกคันหนึ่งอีกคันจมอีกคันจมคันจมจมจม ดึงจากคันสูงคันสูง ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วสวิงกันปันปัน เอาดีนะดีนะ
ยี่สิบยี่สิบ
เร็ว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  เร็ว เออ อุ้ยมาสองตัวพร้อมกันเลยครับ
โห
ตัวแรกยังแก้ไม่เสร็จเลย
ยี่สกสู้ใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากตัวนี้
เอ้ย
ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็งวดที่แล้วเนาะ
ก็บอกจะบอกว่าตกปลาใช่ว่าจะได้ทุกวันนะคะวันๆก็ได้วันๆก็ไม่ได้
เมื่อวานเมื่อวานไม่ได้นะฮะเมื่อวาน
เมื่อวานไม่ได้มา
ฮะ อ๋อเมื่อวานไม่ได้มาอ๋อผิดวันผิดวัน โอ้ยไซส์สวยเลยครับนี่
เอาเบ็ดไปแล้ว
เอาเบ็ดที่เอาปลาก่อน นี่ปลานี้อีกปลานี้อีกปลานี้ได้มาก่อนนะแล้วค่อยตำปลายี่สก
อุ้ยยา
อุยาอุยา ตัวนี้ด้วยครับ มาทีมาคู่เลยนะครับ แต่คนละชนิดกัน เบ็ดไหลไปแล้วครับ <laughs> ไม่เอาแล้วเอาปากก่อน ต่อนะ อืม
ตัวใหญ่ด้วยนะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้ลาดมาอีกแล้ว
เอาไป
ตอนนี้ปลานิลยังไม่มาแล้วนะครับ เงียบแล้ว
อืม ย้ายมาสองจุดแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าปลาไม่ได้กินดีทุกวันแล้วก็ทุกจุดนะคะ ต้องย้ายไปเรื่อยๆ ก็ไม่ได้ดูเป็นว่าตรงไหนปลากินหรือไม่กินหรือไม่ก็แบบ วันวันซืนเมื่อวันซืนที่มาก็ไม่ได้สักตัวเลยนะคะ วันนี้ ก็เลยมาซ้ำ ไม่เน้นได้ปลาทุกวันแต่เน้นได้ไปทุกวันค่ะ เพราะปลาไม่กินทุกวัน
เน้นได้ไปก็สุขใจแล้ว อุ้ยคันสูงคันสูงคันสูง อุ้ย มาแล้ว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  อืม
โอ้
โอ้มากินแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ
ใช่เหงือแดง ตัวใหญ่นึกว่านึกว่าอะไรปลายี่สก
ใช่มันสู้แรงมาก
ใช่ใช่ใช่ คือมันเพิ่งจะเอาเบรกขึ้นปุ๊บยุงไปปั๊บมันเอาเลย โอ้
วันนั้นมันเจอเหยื่อแล้วมั้งเนาะ
อืม
เจอเหยื่อตกมันก็เอาเลย
ใช่ต้องยกขึ้นยกลงบ่อยๆนะคะ
มันสู้อยากสู้แบบเหมือนปลายี่สกเลยไอ้คันหนึ่งตอด
อืม เฮ้ อะไรอะ
อีกคันหนึ่งตอดกำลังลากอยู่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กำลังดูให้อยู่นะครับ ปลาตื่นแล้วมั้ง
เอาตื่นมันจะได้มากิน อย่าให้มันหลับ
ลองลองดึงดูดิ
มันไม่ได้อยู่เอา
หมดแล้วอ่ะ แต่อะไรมันไม่ได้มันก็ไม่ได้ดิมันหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยจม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 คันนี้คันนี้จิ๋วจิ๋วจิ๋วจมจิ๋วจม
แค่
โอ้
ปลาช่อน
ตาย ตายแน่ๆฟาดหัวแตกตาย
ปลาช่อนใช่ไหม
ปลาช่อนปลาช่อนจิ๋ว กระแทกกระเรือไปแล้ว
เสียงตา
ตั้งตับเลย คงจะมึนไปพักใหญ่อะ จมจม เอาจมปิมสวยจัดอืออือนี่ไง
อืม
ไอ้จิ๋วทำงานแล้ว เออ ต้องแยกมันออกจากพวกนะ มันถึงจะทำงาน
เดี๋ยวคลิปก่อนเราบ่นมันใช่ไหม
ใช่
ที่ว่าเรามาตอนนั้นอะ เราบอกว่าถ้ามันไม่ทำงานเราจะให้มันพัก
ใช่ ครั้งก่อนบ่นมันไว้นะครับว่าถ้าไม่ทำงานเดี๋ยวจะให้อยู่ที่บ้านกับดีโด
ใช่
แต่ว่า วันนี้คือมันเพิ่งได้ตัวแรกคันนี้ครับ
ทำงานแล้วเมื่อกี้มันได้ปลาช่อนปลาช่อนหลุด
อ๋ออ๋อแก้ตัวแก้ตัว เอาใหม่เอาใหม่
กลัวจะได้เฝ้าบ้านนี่
ข้างล่างตอด อุ้ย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  โดนไหม
โดน
โดนอ๋อโดนโดน
ติดเลย
จะอยู่ไหม
หลุด
ฮะ
หลุด
หลุด เบาๆนะ เดี๋ยวปลาตื่น
หลุดแล้วหลุดแล้ว
หลุดแล้วโอ้โหนี่ได้ อืม
อืม ได้แล้ว หลังจากที่
หลังจากที่เมื่อกี้ <laughs> ได้มาแล้วครับ
นานมากนะคะหลังจากที่แบบเมื่อเช้าได้ปลาไปแล้วอ่ะปันก็ตื้อไปเป็นชั่วโมงปันจะหลับคาเครือแล้วนะคะ
คาเรือ
เออคาเรือ นี่แล้วก็มา ไซส์ไม่โตนะคะแต่ว่าตัวเล็กแบบที่ไซส์อ้วน ไม่มาปันก็จะพายเรือเล่นแล้วนะวันนี้ค่ะ
ยังไงยังไง อู้
โอ
อ๋อ
้
<laughs> หลุดแล้ว
ไอตัวเล็กนี่เอง
เออไอจิ๋วตัวเล็กนี่เอง เห็นตัวเลยนะครับแล้วก็ล่วงหลุดไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นปลานิลนะ
มันมีที่ตัวเล็ก
อืม ไปแล้ว
เฮ้ยจะจมไหม
ไม่รู้จะจมไหมอ่ะ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ยไม่จม
โอ้ยสู้กลับเลยนี่
โอ้สู้มาสู้กลับ มันไม่จมนะ
ไม่จม ฉลาดเดี๋ยวนี้กินเป็น
อยู่เป็นใช่ปะ
อืม
โอ้ยนี่ประมาณคือลองดึงทรงๆไว้ก่อน
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจม
อืม กินไป
แกล้งดึงแกล้งดึง
กินแบบไม่จม
ถ้าหลุดก็แล้วแต่สถานการณ์
<laughs> อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อื
อื
มอะไรอะไรอะ
ม ตีข้างบนตีข้างบนไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูนี่ก่อน
เอ้ยโอ้ยยา
อะไร
ยาไอ้ข้างๆปลาที่
เนี่ยเงี้ยงปลาเหรอ
ที่เชียงตรงนี้ใช่
อ๋อ
โอ้ย
<laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับ
ก่อนหน้านี้จะหลับแล้วนะคะ โอ้โห ปันก็เพิ่ง อุ้ย ข้างๆปลาที่เจ็บ โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
หลับไม่ลงแล้วครับตัดสว่างทันที อุ้ย เอาเอาลากมาลากมาอื้อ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 อุ้ย เร็ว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 
อ
อื
ื
อ
ม
เกือบหลุด่
ตัวใหญ
โอ้สายใหญ่สายใหญ่ สายใหญ่
เฮ้ยปันเห็นมันปล่อยฟองนะคะ นี่
เห็นมันไป
ฮะ เอา ป้าบอกว่าแม่ยังไม่ได้ปลาสักตัวเลย
อืม
แล้วเขาตื้อจังอ่ะ แม่สายตื้อ
นี่โอ้โห
ติดติดติด
ติดติดติด เดี๋ยวแก้ก่อนครับ โอ้มาแล้ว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 อืม
โอ้ย เมื่อกี้ปันหนึ่งเป็นหนึ่งทีไม่โดนมันมากินครั้งนี้
ไม่รู้ตัวเดียวกันเปล่านะ
ไม่รู้
เออไม่รู้ตัวเดียวตัวเดียวกันเปล่านะครับแต่ว่าแบบ มันใกล้กันอะ คันอีกคันนึง เราอันนี้
เนี่ยดึงขึ้นไว้
ใช่แล้วแล้วอีกคันอีกอีกคันข้างๆมันก็มากินนะครับ
อืมไม่รู้ใช่ตัวเดียวกันเปล่า
เออ ไม่รู้ใช่ใช่ใช่คันเดียวกันเปล่าเอ้ยตัวเดียวกันเปล่า นี่มาแล้ว นี่ก็ย้ายมาอีกจุดแล้วนะครับ ย้ายมาไกลเหลือเกิน
วันนี้ย้ายหลายที่มาก
ใช่
ปันได้แต่ว่าแม่ต้องแต่เช้าไม่ได้สักตัวเลย
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วอืมอืมอืม
เอาไงเอาไงเอาไง
อืมอืม อืม
อืมอืมอืม
อืม เป็นไงเป็นไงเป็นไง เอาปนี้เอง
โถ่กินไปสามรอบกว่าจะได้ตัวอืม อืม ก็นึกว่าปลายี่สกก็เลยบอกว่าให้จมนานๆไปเลย
แล้วมันสู้แบบดึงวืดนึกว่าปลายี่สกเนาะ
ใช่
อือ
ไซส์ก็ไม่ใหญ่ทำไมเลี้ยงเยอะจัง เฮ้ย
เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้โอ้ มาอีกแล้วครับ
จ้า มากินคันเดิม
อุ้ยจมสวยคันเดิมด้วย
ไม่พูดเยอะแล้วนะคะ
<laughs> วัน
เฮ้ย
เฮ้ยมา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  อุ้ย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  อันเออดึงมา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 อู้แรงเยอะแรงเยอะแรงเยอะ อืม
ยา
สุดยอด ลุ้นแทนนะครับ
แล้วมันกินอยู่คันเดียวนะคะจุดนี้
ใช่ มันกินอยู่คันเดียวจริงๆ
แม่เมื่อกี้ชวนแม่ แม่บอกว่าทุกคนได้กันหมดแล้วเขาไม่ได้เขาคิดว่าน่าจะแสลงอะไรสักอย่างนะคะ เวลาไปตกปลาแล้วหลายที่คงจะถือเหมือนกันแหละปันว่านะ
ใช่ครับ
ถือว่าห้ามพูด ห้ามพูดอย่างอื่นที่แบบทำ
อ่า แบบว่ายังไงเดี๋ยวผมจะจะอธิบายให้ฟังเหมือนคนถ้าคนแก่เขาถือว่าก่อนจะไปตกปลาเนี่ย ห้ามใครพูดว่าไปด้วย แล้วก็ห้ามขอปลาห้ามห้ามอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ยังไม่ได้ปลา
ใช่ ใช่
ใช่อย่าพูดเพราะมันจะแสลง
ใช่แล้ว
อ่าและอย่างอย่างของแม่เนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์แบบนั้นเหมือนกันทำให้เขาไม่กินเลยและถ้าเขาเชื่อแบบนั้นด้วยมันก็อาจจะมีส่วน
ใช่แล้ว ใช่อันนี้ก็แล้วแต่คนถือนะคะ
ใช่ กลับบ้านไปโดนด่าแน่ เอา เอา อุ้ย
อย่า
เผลออยู่ดีจมหาย
หันไปอีทีหายแล้ว
อืม ไซส์สวยนะครับ ตัวแบบพอดีอ่ะพอดีจับเลยอ่ะ
อืม
ไม่ใหญ่เกินแล้วจับลำบาก
มาดูปลากันค่ะ อืม จะยกได้ไหม
อืม ดูครับ มีปลายี่สกตัวหนึ่งไซส์โตด้วย สู้น่าดูเลย
แต่ว่า ตัวไม่ค่อยใหญ่นะคะ
ใช่
นี่ได้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่งปลานิล แต่ว่าได้หลายตัวเลยนะคะวันนี้
ได้ปลานิลสักสิบตัวได้เนาะ
อืม
อืม
ตอนนี้ปันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ